เรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับผม วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอโปรแกรมแอนตี้ไวรัส McAfee นะครับผม โดยสมาชิกภายในกลุ่มมีดังนี้ครับ ผมนายณรงค์ฤทธิ์ ชิตวงศ์ นายชนกันต์ ชาตรีเวโรจน์ และนายจักรกฤษณ์ รตะเสรีครับ ครับ โดยความหมายของโปรแกรม McAfee Total Protection นะครับผม เป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่รวมเอาเครื่องมือป้องกันการโจมตีหลายรูปแบบเข้าไว้ด้วยกันในโปรแกรมเดียว โดยให้มาทั้งแอนตี้ไวรัส ไฟร์วอลล์ ตัวกรองจดหมายขยะ การปิดกั้น ยู อาร์ แอล แบบอันตราย ระบบเข้ารหัสไฟล์ เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน เครื่องมือลบไฟล์แบบถาวร ตัวเร่งความเร็วแอปพลิเคชัน และความเร็วในการเปิดหน้าเว็บไซต์ครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่รองรับนะครับผม ระบบปฏิบัติการที่รองรับก็คือ Microsoft Windows สิบ แปด และ เจ็ด Mac โอ เอส Android สิบจุดหนึ่ง ขึ้นไป และ iOS สิบ ขึ้นไป โดยมีเว็บเบราว์เซอร์ที่รองรับก็คือ Firefox Google Chrome Safari และ Microsoft Edge ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับผม มีแรมอย่างน้อย สอง กิก พื้นที่เก็บข้อมูลอย่างน้อย ห้าร้อย เมก และ ซี พี ยู ความเร็วขั้นต่ำ หนึ่ง เฮิรตซ์ครับ
โอเค ในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตัวส่วนของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตัวหน้าเว็บมันจะมีให้เลือกระหว่างเป็นส่วนของการติดตั้งสำหรับ Windows และ Mac นะครับ อย่างแรกเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็จะโหลดโปรแกรมเลือกจากตัวรองรับตัวแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่นะครับ ว่าเป็น Windows หรือเป็น Mac ถ้าเราใช้ Windows เราก็เลือกโหลดเลือกโหลดเป็น Windows นะครับ ของโปรแกรม McAfee หลังจากนั้นโหลดมาดำเนินการติดตั้งตามข้อแนะนำนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็สร้างบัญชี McAfee นะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของแท้นะครับ ให้ป้อนผลิตภัณฑ์รหัสภัณฑ์ครับผม ต่อไปเป็นหน้าจอของการใช้งานนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งานทั้งสแกนไวรัส แล้วก็พวกการลบไวรัสต่างๆ การ management ในหน้านี้เลยครับ หลังจากลบไวรัสและสแกนไวรัสเสร็จแล้วจะเหลือข้อมูลที่เหลืออยู่ว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเรามีความปลอดภัยหรือว่ามีการ protection โปรแกรมเท่าไหร่ครับ คุณสมบัติและความสามารถนะครับ จะปกป้องความเป็นส่วนตัวของตัวโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สามารถปกป้องตัว Windows ปกป้องตัวโปรแกรมแปลกปลอมต่างๆ แล้วก็ปกป้องพวกโปรแกรมที่เป็นไวรัสหรืออันตรายต่างๆ เกี่ยวกับข้อมูลของคอมพิวเตอร์เราครับ แล้วก็จะสามารถลบข้อมูล แล้วก็เคลียร์ข้อมูลคุกกี้ต่างๆ ในตัวในตัวคอมพิวเตอร์เราได้ด้วยครับ
การใช้งาน Wi-Fi สาธารณะได้อย่างปลอดภัย McAfee Total Protection ช่วยป้องกันข้อมูลและร่องรอยการท่องเว็บบน Wi-Fi สาธารณะ โดย วี พี เอ็น ที่เข้ารหัสข้อมูลระดับมาตรฐานธนาคาร ป้องกันข้อมูลพิกัด แอคเคานต์ธนาคาร และบัตรเครดิตจากการถูกสอดส่อง ยกระดับความปลอดภัยให้กับ พี ซี ระบบปฏิบัติการวินโดว์ในปัจจุบันจะมาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยวินโดว์ Defender จะมีระบบป้องกันในตัว แต่ยังควบคุมมัลแวร์ที่ซับซ้อน โปรแกรม McAfee Total Protection ช่วยเสริมความปลอดภัยรอบด้านทั้งป้องกันเว็บไซต์อันตราย การล่อลวงออนไลน์ และภัยคุกคามอื่นๆ ข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือรองรับทั้ง Windows Mac โอ เอส และ Android มี Password Manager ให้ใช้ วี พี เอ็น แบบไม่จำกัด ราคาไม่แพง ข้อเสียคือ User Interface ซับซ้อน หลายเมนูที่กดแล้วเป็นการเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมา ไม่ใช้งานฟังก์ชันตามที่ระบุไว้บนปุ่ม คุณสมบัติบางอย่างต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติม นี่คือแหล่งอ้างอิงที่เราได้นำข้อมูลมา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของผู้รับผิดชอบนะครับผมผมนายณรงค์ฤทธิ์ ชิตวงศ์รับผิดชอบในการจัดทำเนื้อหานะครับผม
ผมนายชนกันต์ ชาตรีเวโรจน์นะครับ รับผิดชอบรายการจัดทำด้านการติดตั้งโปรแกรมครับ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย
ผมครับ นายจักรกฤษณ์ รตะเสรีครับ รหัส ศูนย์สองเก้า นะครับ ส่วนของผมทำหน้าที่จัดจัดระเบียบและตกแต่งครับผม ขอบคุณครับ